สวัสดีค่ะ ดิฉันเจดีพรรษาพอลีนาอีสานเหนือเนาะค่ะมื้อนี้พรรษามาติดตามเพิ่นท่านสมุนไพรน้ำเพิ่นเป็นโรคหยังเฮากลับมาฟังกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะแม่ แม่ชื่อหยังเนาะค่ะ
แม่บุญศรีพินศูนย์ค่ะ
แม่บุญศรีแม่อยู่บ้านใดคะ
บ้านสร้างค่ะ ดีขึ้นค่ะ
โอ
กินข้าวแซ่บน้อนหลับบ่เมื่อย
จ้ะ กินข้าวแซ่บนอนหลับจ้ะแม่เป็นโรคหยังคะนี่
จ้ะ โรคไตระยะสุดท้ายค่ะ
ระยะสุดท้าย
ค่ะ
แม่ท่านสมุนไพรตรงนี้ไนติก้าควบคู่กับพอลีนาเคดีของเฮานี่ ท่านตั้งแต่เริ่มท่านตั้งแต่มื้อใดคะแม่
วันที่สิบสอง
วันที่สิบสอง
เออ
ที่สิบสองสิบสองพฤศจิกาเนาะเอ้ย
เออมือสิบสองพฤศจิกา จ้า
แมนค่ะ ตอนนี้อาการของแม่ดีขึ้นเนาะค่ะเนาะนะคะสุดยอดนะคะ
ค่ะ
สมุนไพรของเฮาเนาะค่ะจ้ะก็ขอขอบคุณแม่นะคะอยากแนะนำพี่น้องท่านก็แนะนำเด้อแม่เด้อเป็นไตคือแม่จ้ะ
จ้า จ้า จ้า
ซอยกันทำบุญนอกวัดนะคะ
จ้า
จ้ะ